สวัสดีครับท่านผู้ฟัง และเพื่อนๆ พยัคฆ์ไพรตอนนี้ชื่อตอน ห้วยขาแข้งดงแดนดิบ ตอนที่แล้วจบลงตอนที่คณะเดินทางต้องประสบปัญหาอย่างหนัก ขาดน้ำกันทุกคน ทำท่าว่าจะไปไม่รอดเอา เพราะต้องข้ามเนินสูงๆต่ำๆอีก 6-7 เนิน พวกเขาจะแก้ปัญหาอย่างไรเชิญติดตามรับฟังได้ครับ หนทางเบื้องหน้าเป็นเนินสูงอีกลูกหนึ่ง เมื่อเห็นดังนั้นผมถึงกับเข่าอ่อนลงไปนั่งกับพื้นทันที ผมเดินต่อไปไม่ไหวแล้ว อย่านั่ง คือนั่งจะเดินต่อไม่ไหว ภูวนาถซึ่งเดินมาถึงกล่าวขึ้นเบาๆ ไม่ไหวแล้วพี่ ขอพักหน่อย ผมตอบไปด้วยเสียงที่แหบพร่าพร้อมกับอาการหายใจทางปาก พักได้แต่อย่านั่ง ถ้านั่งมันจะหลับนะ ภูวนาถส่งมือมาให้จับพร้อมกับดึงให้ลุกขึ้น แต่ผมก็ยังคงนั่งอยู่เช่นนั้นพี่ไปก่อนเถอะไม่ไหวจริงๆอ่ะ ผมหมดแรงแล้วจริงๆชนิดที่ฮึดไม่ขึ้น ทิ้งตัวลงไปนั่งอยู่กับพื้นอีกครั้ง ค่อยๆเดินไปช้าๆไม่ต้องเป็นห่วงผมเดินปิดหลังให้อยู่ ภูวนาถให้กำลังใจในขณะที่ผมรู้สึกทอดอะไรตายอยาก ผมไม่ต้องการเป็นภาระให้แกมากเกินไป ผมจึงตัดสินใจลุกขึ้นยืนจากการช่วยดึงของภูวนาถ ผมพยายามรวบรวมสติทำจิตใจให้เข้มแข็งอีกครั้ง ยามวิกฤตเช่นนี้สติสำคัญที่สุด เมื่อตั้งสติได้แล้ว จึงระลึกนึกถึงหลวงพ่อองค์หนึ่งที่ผมเคารพนับถือ เป็นที่น่าอัศจรรย์เพียงมีสติระลึกถึงท่านเท่านั้น เหมือนสมองจะโปร่งขึ้นไปอย่างไม่น่าเชื่อ ทำให้หวนระลึกถึงวิชาเดินจงกรมที่ท่านเคยสอนเมื่อครั้งที่บวชเป็นสามเณร เพิ่งเห็นความจริงจากคำที่ว่าสติมาปัญญาเกิดก็คราวนี้เอง ผมเริ่มกำหนดลมหายใจด้วยสติสัมปชัญญะ เมื่อตั้งสติมั่นคงดีแล้ว ระหว่างเดินจึงเอาสติมากำหนดไว้ที่เท้ากำหนดแต่เพียงว่าซ้ายก้าวก็ให้รู้ว่าซ้าย ขวาก้าวก็ให้รู้ว่าขวา กำหนดแต่เพียงแค่นี้เท่านั้น ซ้ายยกขวายกซ้ายเหยียบขวาเหยียบ กำหนดเช่นนี้ไปเรื่อยๆระหว่างเดิน โดยที่ไม่เอาจิตไปกำหนดที่เส้นทางและความเหนื่อยล้าของร่างกาย เอ๊ะ นี่เรากำลังขึ้นเนินหรือว่าลงเนิน ผมมารู้สึกตัวอีกครั้งว่ากำลังก้าวลงจากเนินเมื่อเกิดความสงสัยขึ้นจึงหันไปมองข้างหลัง เฮ้ย นี่เราผ่านยอดเนินมาแล้วนี่ ความดีใจเกิดขึ้นทันที เมื่อรู้ว่าผ่านยอดเนินที่สูงชันมาได้ ทันทีที่เกิดความรู้สึกดีใจ สมาธิที่อุตส่าห์ประคองมาตลอดทางก็หายไป ผมจึงเริ่มกำหนดใหม่ แต่ไม่ว่าจะตั้งสติอย่างไรก็ตาม สมาธินั้นก็ไม่กลับเข้ามาอีกเลย จึงเดินด้วยเรี่ยวแรงเท่าที่มีอยู่ หลังจากเดินไปได้สักพักก็กลับมาสภาพเดิมอีกครั้ง ขาเริ่มปัด น้ำลายเหนียวคอ ริมฝีปากแห้งผาก มองไปข้างหน้าแล้วยิ่งทำให้รู้สึกท้อใจ เมื่อเห็นพยับแดดขึ้นอยู่ไรๆตลอดเส้นทางที่เป็นเนินสูงสูงต่ำๆอยู่นั้น อย่านั่ง เสียงผู้หัวหน้าตะโกนมาจากด้านหลัง เมื่อเห็นผมทำท่าจะนั่งลงอีกครั้ง ผมจึงได้แต่ยืนอยู่กับที่ โดยมีไม้เท้าค้ำพยุงตัวไว้พอให้อาศัยเป็นหลักไม่ให้ล้มลง รู้สึกเกะกะรำคาญกับย่ามที่สะพายไว้ และสัมภาระที่อยู่ในเป้หลัง จึงขยับให้เข้าที่เข้าทาง เพื่อความกระชับในขณะเดิน มันจะได้ไม่เบี่ยงไปเบี่ยงมา ซึ่งทำให้เปลืองแรงเข้าไปอีก เอ๊ะ อะไรเป็นดังก๊อบแก๊บ เสียงเหมือนถุงพลาสติกดังอยู่ในย่าม จึงรีบค้นดู โอ้ย สวรรค์ทรงโปรด เกลือแร่ ด้วยนิสัยที่ชอบยัดของกินเล็กๆน้อยๆไว้ในย่ามเสมอ จึงยังคงมีเกลือแร่ที่กินไป 2-3 ซองแล้ว โชคยังดียังเหลืออีก1 ซอง ผมไม่รอช้ารีบฉีกกินทันที ถึงจะไม่มีน้ำก็ใช้วิธีอมไว้ในปาก แล้วค่อยๆกลืนทีละนิดทีละนิด รู้สึกดีขึ้นมาหน่อยหนึ่ง จึงเริ่มออกเดินทางอีกครั้ง ถึงจะเป็นขาลงเนินก็จริง เราก็ยังต้องเกร็งเท้าอยู่ตลอดเวลา ถ้าไม่งั้นหัวทิ่มแน่ๆ เดินมาได้ไกลทีเดียว ปัญหาใหม่เกิดขึ้นอีกครั้ง จากการที่กินเกลือแร่โดยที่ไม่มีน้ำ มาเริ่มส่งผลให้เหนียวคอเข้าไปอีก หรือว่าเรากำลังจะตาย ผมรู้สึกตัวเย็นหูอื้อตาลาย แสงสว่างเบื้องหน้าค่อยๆสลัวลาง หัวใจเต้นถี่เร็วมากขึ้น เฮ้ย เราไม่น่าที่จะมาตายแบบนี้เลย เมื่อความกลัวเกิดขึ้น สติจึงหลุดอีกครั้ง ในขณะที่ร่างกายอ่อนแอ จิตใจก็พลอยอ่อนแอตามไปด้วย รู้สึกทอดอาลัยตายอยากกับชีวิต ทันใดนั้น ก็มีความคิดหนึ่งแวบเข้ามาในหัว แม่ ผมรู้สึกคิดถึงแม่ขึ้นมาอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ถ้าหากว่าลูกยังไม่ถึงที่ตายแล้วไซ ขอให้ความรักของแม่ซึ่งมีกำลังมากกว่าสิ่งใด ช่วยเป็นพละกำลังให้ลูกด้วยเถิด เมื่อตั้งจิตอธิษฐานเช่นนั้นแล้ว คิดอยู่ในใจว่า ตายให้มันตายไป เป็นไงเป็นกัน ผมรวบรวมสติและพละกำลังอีกครั้ง ก้มหน้าก้มตาเดิน เดิน เดินไปอีก เดินไปข้างหน้าอย่างเดียว เดิน เดิน เดินเข้าไป หากแม้ความตายรออยู่ข้างหน้าแล้วไซจะขอเดินเข้าไปหามันอย่าไม่แยแสต่ออะไรมีอะไรทั้งสิ้น พ่อพราหมณ์ พ่อพราหมณ์ ไม่รู้ว่าเดินมาไกลแค่ไหน รู้สึกตัวอีกครั้งเมื่อได้ยินเสียงพรรคพวกตะโกนเรียกอยู่นี่ทางนี้ ผมตะโกนกลับไปพร้อมกับมองไปรอบๆซึ่งไม่ปรากฏว่ามีใครอยู่ในละแวกนั้นเลยหันไปข้างหลังซึ่งปกติจะมีภูวนาถเป็นคนเดินปิดท้ายแต่ทว่าครั้งนี้ไม่มีซะแล้วนี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย หรือว่าเราหลงป่า ผมเริ่มสังเกตป่ารอบๆตัว ด้วยความรู้สึกประหลาดใจ ป่าทั้งป่ามีแต่สีดำ ต้นไม้ใบไม้ก็ดำพื้นดินรวมไปถึงท้องฟ้านั้นมีลักษณะเป็นสีมัวมัวเหมือนกับภาพขาวดำ พ่อพราหมณ์ พ่อพราหมณ์ แต่ทว่าโสตประสาทยังคงได้ยินเสียงพรรคพวกที่ตะโกนเรียกอยู่ อยู่นี่ทางนี้ วู้ ได้ยินไหม ผมรู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ปากก็ร้องขานรับต่อเสียงเรียกเหล่านั้น เดินสเปะสปะอยู่พักใหญ่ตามทิศทางที่ได้ยินเสียง ไปทางไหนดี ขณะที่ยืนงงตัดสินใจอยู่ณทางสามแพร่ง จึงหยุดหันซ้ายหันขวาตัดสินใจไม่ถูกว่าจะไปทางไหน ทางนี้ มาทางนี้ ตามมา เสียงใครคนหนึ่งแหบพร่าเหมือนคนแก่ดังแว่วเข้ามาทางด่านด้านซ้ายซึ่งเป็นเสียงที่ไม่คุ้นเคย ใครน่ะภูวนาถเหรอ ผมตะโกนถามออกไป ทางนี้ มาทางนี้ ตามมา ตามมาเถิดเสียงแหบๆนั้นยังคงพูดคำเดิมอยู่เช่นนั้นโดยไม่ตอบคำถามที่ผมถามออกไป ทันทีที่ผมตัดสินใจเลี้ยวไปตามที่มาของเสียงนั้น อะไรชนิดหนึ่งซึ่งเป็นเงาดำๆลอยพุ่งเข้ามาปะทะหน้าผมเข้าอย่างจังเฮ้ย ผมผงะถอยหลังจนล้มลงไปนอนกับพื้น รู้สึกอึดอัดหายใจไม่ออก อาการเหมือนกับโดนผีอำ ถึงจะตกใจกลัวมากแค่ไหนก็ตาม แต่ก็ยังพอมีสติที่จะระลึกถึงหลวงพ่อที่ผมเคารพบูชา แทบไม่น่าเชื่อผมสาบานว่าได้ยินเสียงหลวงพ่อบอกมาแผ่เมตตา แผ่เมตตาสิ แต่ไม่รู้ด้วยสาเหตุใดบทแผ่เมตตาที่เคยใช้อยู่เป็นประจำ แต่ถ้าว่าบัดนี้ผมท่องวกไปวนมาผิดผิดถูกถูกจนจับใจความไม่ได้ ผมพยายามยกมือขึ้นพนมแต่ก็ทำไม่ได้ แม้ว่าจะออกแรงฝืนจนสุดกำลัง ยังไงยังไงก็พนมมือไม่ขึ้น จึงรวบรวมพละกำลังครั้งสุดท้าย ตะโกนเรียกพี่นิมิตซึ่งเป็นเพื่อนที่มาด้วยกันพี่มิตร แผ่เมตตาให้หน่อย เพียงครู่เดียวหลังจากที่ตะโกนออกไป จู่ๆก็มีมือของใครคนหนึ่งไม่อาจจะทราบได้มาคว้าข้อมือผมแล้วดึงให้ลุกขึ้นมาจากกลางป่าที่เต็มไปด้วยเงาดำๆล่องลอยอยู่ทั่วทั้งผืนป่านั้นพ่อพราม พ่อพราม พ่อพราม ผมได้ยินเสียงอาจารย์ตะโกนเรียกอยู่ใกล้ๆในขณะที่มีมือของใครคนหนึ่งยังจับอยู่ที่ข้อมือ มารู้ตัวอีกครั้งก็เห็นพรรคพวกนั่งล้อมวงโดยที่นิมิตยังจับข้อมือผมอยู่ เกิดอะไรขึ้นนี่ผมเป็นอะไรไปอ่ะ ผมรีบลุกขึ้นโดยเร็ว ด้วยรู้สึกงงต่อเหตุการณ์เพราะจำได้ว่าเดินหลงป่าไปคนเดียว จู่ๆก็มาพบพรรคพวกนั่งล้อมอยู่รอบตัวแบบนี้ พอพรามเป็นลมไปน่ะ เสียงอาจารย์ตอบมาเบาๆเป็นลมเหรอผมรู้สึกงงต่อคำตอบที่ได้รับ เอาละอย่าเพิ่งถามอะไรมากตอนนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้าง อาจารย์ยังคงถามต่อไป หิวน้ำมีน้ำไหม อาจารย์จึงส่งกระติกน้ำมาให้ดื่ม เดินไหวไหมล่ะ อาจารย์สอบถามด้วยสีหน้าที่ค่อนข้างกังวลไหว ไหวไม่ต้องเป็นห่วง ผมรีบตอบ รีบไปพ้นจากตรงนี้ก่อน อาจารย์ตัดบทด้วยการส่งมือมาให้จับแล้วรีบเดินนำไปข้างหน้าทันทีโดยไม่ฟังเสียงทักท้วงของนิมิต ที่ต้องการให้ผมพักอีกสักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวไปพักข้างหน้าไปพ้นโป่งนี้ก่อน อาจารย์ตะโกนบอกไปยังคนข้างหลังโดยหันกลับมาช่วยพยุงให้ผมเดินไปพร้อมกับแก หรืออาจจะเรียกว่าเร่งให้เดินก็ว่าได้ เอาละ ตรงนี้พอจะพักได้ ห่างจากบริเวณที่อาจารย์เรียกว่าโป่งขามประมาณสัก50 เมตรเห็นจะได้ แกจึงให้ทุกคนพัก มีอะไรเหรอทำไมต้องรีบเดินให้พ้นโป่ง นิมิตถามขึ้นด้วยความสงสัยเพราะจากโป่งตรงนั้นมาถึงบริเวณที่อาจารย์ให้หยุดพักก็ห่างกันไม่มากนักโป่งมันแรง อาจารย์อัดยาเส้นจนแก้มตอบก่อนที่จะตอบคำถาม เหรียญครุฑไปไหนแล้วพ่อพราหมณ์ อาจารย์หันมาถามผม ผมรีบคลำไปที่กระเป๋าเสื้อแล้วก็ใจหายวาบ แต่แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าเมื่อวันก่อนซักเสื้อตัวนี้จึงนำเหรียญครุฑที่เคยใส่ไว้ประจำในกระเป๋าเสื้อเก็บไว้ในเป้หลัง อยู่ในเป้หลังครับ ผมปลดเป้หลังออกแล้วล้วงเข้าไปในช่องกระเป๋าหยิบออกมาส่งให้แก เก็บใส่กระเป๋าเสื้อไว้ อาจารย์ไม่ได้รับเหรียญไปแต่บอกให้ผมนั้นเก็บใส่กระเป๋าเสื้อ เดี๋ยวพักพอหายเหนื่อยเดินอีกครึ่งกิโลจะถึงลำห้วย อาจารย์หันไปบอกกับทุกคนพักตรงนี้ไม่ได้เหรอ ครูบาเดียวซึ่งมีอาการอิดโรยพอๆกับผมถามขึ้น ใกล้โป่งเกินไปโป่งนี้แรงมากอย่าว่าแต่พ่อพราหมณ์เลยพระธุดงค์ใหม่ๆยังเคยโดนเล่นงานมานักต่อนักแล้ว อาจารย์พูดทิ้งท้ายไว้เพียงแค่นี้แล้วชวนให้ทุกคนรีบเดินต่อทันทีก่อนที่จะค่ำ จากบริเวณที่หยุดพักกันเมื่อสักครู่ห่างไปประมาณครึ่งกิโล ภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้านั้นราวกับการผ่านนรกและพบกับสวรรค์ หาดทรายขาว ทอดตัวยาวตลอดแนวขนาบลำน้ำอันกว้างใหญ่ ฝูงนกยูง 4-5 ตัวส่งเสียงร้องด้วยความตกใจ ต่อกลุ่มมนุษย์ที่โผล่ออกมาจากราวป่าริมลำน้ำ พวกมันพากันโผบินขึ้นสู่ยอดไม้อันสูงริบ ราวกับภาพของนกฟ้าตามบทพรรณนาของนิยาย บรรยากาศโดยรอบก็เย็นสบายสัมผัสกับสายลมโชยเบาๆ เมื่อคณะเดินทางก้าวลงสู่ริมหาดทรายที่ขาวละเอียด ก็ต้องสะดุ้งโหยงกับเสียงกระโจนขึ้นจากน้ำของสัตว์ชนิดหนึ่ง ซึ่งเมื่อหันไปดูจึงพบว่าเป็นควางใหญ่เขางามคู่หนึ่ง กำลังวิ่งกระโจนขึ้นฝั่งราวกับภาพจิตรกรรมที่ศิลปินเขียนไว้ เราจะข้ามไปพักฝั่งโน้น อาจารย์พาเดินลงไปในลำน้ำที่ใสจนเห็นก้อนกรวดเล็กใหญ่เบื้องล่าง พักตรงนี้แหละนิมิตแสดงความคิดเห็น ซึ่งผมและเชื่อว่าคนอื่นก็เห็นด้วยเพราะว่ามันสวยงามมากตรงนี้ไม่เหมาะไปอีกนิดเดียว อาจารย์พูดพร้อมกับลุยน้ำไปเรื่อยๆทุกคนจึงต้องตามแกไป ระดับน้ำอยู่ที่ประมาณครึ่งแข้ง ในลำน้ำเต็มไปด้วยฝูงปลาตะเพียนนับหมื่น น้ำไหลค่อนข้างแรง บางช่วงที่ลึกเลยเข่าถึงกับเซเพราะความแรงของกระแสน้ำบัดนี้ความเหนื่อยล้าที่เดินหนักมาทั้งวันแทบจะมลายหายไปหมดสิ้น เมื่อมายืนอยู่กลางลำห้วยที่เคยเห็นในสารคดีชีวิตสัตว์ป่าเมืองไทย ใช่แล้ว ที่นี่คือห้วยขาแข้ง เมื่อข้ามฝั่งขึ้นมาได้ อาจารย์พาเดินเลาะชายตลิ่งไปราวๆ300 เมตร จึงเลี้ยวเข้าละเมาะไม้ทึบๆแห่งหนึ่ง เดินเพียงครู่ ก็โผล่มายังลานโล่งราวกับใครมาถางไว้สำหรับเป็นที่พัก โดยที่บริเวณกลางลานนั้นมีต้นไม้ใหญ่ขึ้นอยู่โดดๆต้นหนึ่ง จากตำแหน่งต้นไม้ใหญ่ห่างไป20 เมตรก็พบลำห้วยขาแข้งเส้นเดิมที่เราพากันข้ามมาเมื่อสักครู่นี้ เมื่อได้ที่พักเรียบร้อยแล้วจึงปลดสัมภาระลงแล้วช่วยกันหาฟืนมารวมกันไว้ก่อนที่จะค่ำ จากนั้นจึงถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนั่นคือการอาบน้ำ เมื่อเดินไปถึงริมตลิ่งที่เป็นเหมือนท่าน้ำก็ต้องชะงักกับรอยเท้าช้าง ที่ใช้ท่าน้ำร่วมกับเรา โอ้โห รอยยังใหม่อยู่เลยนิมิตทักขึ้นเป็นคนแรก <laughs> คืนนี้นอนหูไวตาไวกันหน่อยเด้อ อาจารย์หัวเราะร่าไม่มีท่าทางกังวลต่อรอยเท้าที่เห็น แน่ใจนะ ครูบาเดี่ยวนั่งลงพิจารณารอยเท้านั้นแล้วถามด้วยสีหน้าไม่ค่อยสบายใจนัก ไม่เป็นไรหรอกต้นไม้เยอะปีนทัน อาจารย์แกตอบมาด้วยความอารมณ์ดี เพียงครู่เดียวความมืดก็ย่างกลายเข้ามาปกคลุม ป่าทั้งป่ามืดสนิท แงมองท้องฟ้าไม่เห็นดาวสักดวง มีแต่เปลวไฟในกองเท่านั้นที่ให้แสงสว่าง มองไปรอบๆตัวมีแต่เงาตะคุ่มตะคุ่มของสุมทุมพุ่มไม้ให้ความรู้สึกเสียวสันหลังอย่างบอกไม่ถูก อาจารย์เล่าเรื่องโปขามให้ฟังหน่อยสิทำไมถึงว่ามาแรงนัก ผมถามขึ้นในขณะที่พวกเรานั่งล้อมวงกินกาแฟอยู่รอบกองไฟ ยังไม่ทันที่อาจารย์จะกล่าวอะไร ทุกคนก็ต้องสะดุ้งกับเสียงคลืน เปรี้ยง เสียงฟ้าคำรามคลืน ท่ามกลางป่าที่มืดสนิท สายฟ้าแลบปราบ ลงมายอดไม้สูงเปรี้ยง บรรดาสัตว์ป่าต่างตกใจต่อเสียงฟ้าผ่าวิ่งกระจนป่าแตก บ้างก็กระโจนลงไปในลำเสียงดังโครมโครม วิ่งตะบึงข้ามฝั่งไป ลมกระโชกแรงไม้ใหญ่น้อยล้มคลืนคลันไปทั่วโดยเฉพาะบริเวณริมลำห้วย สู้ ทุกคนมองหน้าก็ด้วยไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะเจอพายุฝนเข้า เสียงสู้ซ่าของฝนหาใหญ่ดังไล่กันมาจากทางป่าด้านใน เริ่มจากเบาๆจนดังถี่ขึ้นเรื่อยๆ และแล้วหาฝนก็เทลงมาโครมใหญ่ โดยไม่ทันตั้งตัว ไฟในกองดับวูบลงตามความแรงของเม็ดฝน เอาผ้าใบใหญ่มาขึงเร็ว อาจารย์ตะโกนสั่งการแข่งกับเสียงฝน ทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือด้วยความฉุกละหุก ผ้าใบผืนใหญ่ถูกขึงขึ้นในเวลารวดเร็ว บัดนี้ทุกคนมานั่งรวมกันอยู่ในเพิงผ้าใบผืนใหญ่ด้วยความหนาวสั่น เราต้องก่อไฟ อยู่แบบนี้หนาวตายแน่ อาจารย์เริ่มสั่งการอีกครั้งเมื่อทุกอย่างเข้าที่ ก่อไฟยังไงฝนตกหนักขนาดนี้ ใครคนหนึ่งถามขึ้น ฮ่า แม่เดี๋ยวจะทำให้ดูมาช่วยกัน อาจารย์เรียกทุกคนให้ออกมาจากเต็นท์ใหญ่ เขาเรียกไฟสายฝน แกอธิบายให้ฟังในขณะที่ช่วยกันทำตามวิธีการที่แกบอก เริ่มจากเอาฟืนท่อนใหญ่ๆที่ตัดไว้เป็นท่อนพอเหมาะวางเรียงสลับกันไปมาเป็นทรงสี่เหลี่ยม ลักษณะแบบวางกองฟอน เพียงแต่ว่าเว้นช่องตรงกลางเอาไว้ โดยเรียงสูงขึ้นมาจนเลยเอว ก็น่าจะเมตรกว่าๆตัดลำไม้ไผ่มาถากเปลือกด้านนอกซึ่งเปียกน้ำออกแล้วถากเอาเฉพาะเนื้อไม้ด้านในที่ไม่เปียกน้ำซึ่งเป็นคุณสมบัติของไม้ไผ่ที่เปลือกของมันไม่อมน้ำ ทำให้เนื้อไม้ข้างในแห้งสนิท โดยถากเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อทำเชื้อ จากนั้นนำไปวางไว้บนขอนไม้ชั้นล่างสุดโดยมีขอนไม้ด้านบนเป็นตัวบังฝนไว้ เพื่อให้ก่อไฟได้ง่ายขึ้น จึงนำเศษผ้าที่ชุบน้ำเทียนซึ่งทำเตรียมไว้ก่อนแล้วนำมาเป็นเชื้อไฟก่อตามวิธีนี้จนครบทั้งสี่ด้าน เมื่อไฟติดดีแล้วควันเริ่มพวยพุ่งออกจากขอนไม้ท่อนใหญ่ๆ เนื่องจากด้านนอกนั้นเปียกน้ำจึงใช้ความร้อนจากไฟด้านล่างไล่ความชื้นออก ใส่เชื้อเข้าไปอีก อาจารย์สั่งการอีกครั้ง เริ่มเห็นผลเมื่อขอนไม้ด้านล่างถูกความร้อนไล่ความชื้นออกไปจนหมด ไฟเริ่มลามกินเนื้อไม้เข้าไปจนเป็นแอ่ง จึงช่วยกันใส่เชื้อลงไปจนเริ่มมีเปลวไฟลุกแลบเลียขึ้นมาจากขอนไม้ใหญ่นั้น ส่วนขอนไม้ที่อยู่สูงขึ้นไปก็เริ่มส่งควันขโมงพวยพุ่งขึ้น เอาละได้การ ปล่อยให้มันติดเองได้อาจารย์สั่งให้หยุดเติมเชื้อไฟเข้าไปโดยปล่อยให้มันลุกของมันเอง ด้านล่างไฟเริ่มเกิดเปลวที่สูงขึ้น ส่วนด้านบนที่โดนความร้อนเพิ่มขึ้นก็ส่งควันขโมงเลยทีเดียว ฝนยังหนาเม็ดอยู่และไม่มีทีท่าว่าจะเบาบางลงเลย จึงเอาผ้าใบผืนเล็กมาขึงข้างๆกองไฟอีกด้านหนึ่งเพื่อใช้นั่งย่างเสื้อผ้าที่เปียกชุ่มไปด้วยน้ำฝน ไฟเริ่มโหมแรงขึ้นท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างไม่ขาดสาย ยังไม่น่าเชื่อว่าเราสามารถก่อไฟท่ามกลางสายฝนที่ตกหนักได้ ซึ่งเคยได้ยินแต่ในนิยายของนักผจญภัยในป่าที่เขียนขึ้น เมื่อแก้ปัญหาเรื่องไฟผ่านไปได้แล้วแต่ทว่ากลับมาพบกับปัญหาเรื่องน้ำที่ไหลบ่าลงมาเนื่องจากแคมป์ที่พักเป็นลักษณะแอ่งกระทะ ทำให้ไม่สามารถใช้เป็นที่นอนได้ โชคยังดีที่บริเวณโคนไม้ใหญ่เป็นโคกสูงขึ้นมาจึงต้องย้ายขึ้นไปบนโคนไม้โดยใช้วิธีนั่งหลับตลอดทั้งคืน ถือเป็นประสบการณ์ครั้งแรกสำหรับผมที่เจอฝนกลางป่า ปกติจะเข้าป่าช่วงต้นฤดูหนาวจึงรอดพ้นจากฝนมาได้ทุกครั้งแต่คราวนี้มาช่วงปลายฤดูหนาวซึ่งก็ไม่น่าจะมีฝนแต่กลับโดนเข้าเต็มๆทุกคนขยับหาที่จนได้ที่เหมาะๆของแต่ละคน โดยที่ผมได้ซอกภูที่ลึกเข้าไปของต้นไม้นั้นจึงทำให้พอมีที่เหยียดขาออกได้บ้าง ตึบ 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 ไม่รู้ว่าเผลอหลับไปตอนไหนแต่มาลืมตาขึ้นตอนเมื่อได้ยินเสียงแปลกๆผมค่อยๆลืมตาขึ้นมาพบว่าตัวเองนอนตะแคงคุดคู้อยู่ในซอกภูไม้ ประงกหัวขึ้นมามองไปรอบๆก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ มีแต่เพียงกองไฟซึ่งบัดนี้ไม่มีเปลวไฟอีกแล้ว เหลือแต่เพียงถ่านกองโตที่ยังส่งแสงสว่างเรืองอยู่ ฝนขาดเม็ดไปแล้วแต่ยังคงลงเปาะแปะอยู่บ้างตามใบไม้รอบๆผมจึงตัดสินใจนอนต่อ ตุบ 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 คราวนี้มั่นใจว่าไม่ใช่หูแว่วหรือว่าคิดไปเองแน่นอน ผมจึงค่อยๆดึงตัวลุกขึ้นมานั่งกวาดสายตาไปรอบๆอีกครั้ง เสียงอะไรวะ ผมมองไปรอบๆตัว ไม่รู้ว่าทุกคนหลับกันหมดหรือยัง แสงสลัวสลัวจากถ่านกองใหญ่ ที่วูบวาบขึ้นลงยามเมื่อมีกระแสลมพัดเข้ามา สังเกตว่า ทุกคนยังนอนกันนิ่ง ผมจะควานหาไฟฉายที่ใส่ไว้ในย่ามขึ้นมาเตรียมไว้ ลองเอาหูแนบพื้นอีกครั้ง ตุบ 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 ก่อนที่ลำไฟฉายในมือจะพุ่งปลาดออกไปนั้นมือของใครคนหนึ่งก็คว้าหมับมาที่ข้อมือของผม อย่าฉายพ่อพราหมณ์ เสียงอาจารย์กระซิบมาเบาๆ เสียงอะไรไม่รู้อาจารย์ได้ยินเปล่าผมกระซิบตอบพ่อพราหมณ์เอาฟืนไปใส่ให้หน่อยสิไหนๆก็ลุกขึ้นมาแล้วนี่ อาจารย์ไม่ตอบว่าคือเสียงอะไรแต่ใช้ให้ผมเอาฟืนไปใส่บนกองถ่านเพลิงที่ยังคงแดงโล่อยู่ในขณะนี้ ผมจึงลุกขึ้นเดินไปหยิบฟืนที่วางแช่น้ำอยู่ยกขึ้นมา เปียกโชกเลยครับ ผมยกฟืนให้อาจารย์ดูใส่ไปเหอะจะได้มีควัน อาจารย์ตอบมาเบาๆ ผมจะค่อยๆวางฟืนที่ชุ่มไปด้วยน้ำนั้นบนกองถ่านใหญ่แล้วกลับมาที่เดิม พักเดียวเท่านั้นควันก็คุกรุ่นขโมงพวยพุ่งเป็นลำขาว ท่ามกลางฉากที่ดำสนิทยามดึกเช่นนี้ ลองฟังใหม่สิ อาจารย์กระซิบบอกอีกครั้งผมจึงเอาหูแนบพื้นอีกครั้ง มันถอยออกไปแล้วฮะ ผมบอกอาจารย์ด้วยความตื่นเต้น เมื่อได้ยินเสียงตึบตึบตับตับเคลื่อนห่างออกไปไม่มีอะไรหรอกนอนเถอะ อาจารย์ตัดบทด้วยการเอาผ้าคลุมโปงอะนอนก็นอน ในเมื่ออาจารย์ไม่สนใจเราจะไปบัวสนใจอยู่ทำไม เช้าวันรุ่งขึ้น ทุกคนตื่นมาด้วยอาการอิดโรยเพราะนอนไม่เต็มอิ่ม มามามากินน้ำชาร้อนๆแก้หนาวกัน อาจารย์กวักมือเรียกให้ไปรวมกันรอบๆกองไฟซึ่งแกกำลังหุงข้าวส่งกลิ่นหอมกลุ่นอยู่ในขณะนี้ ขอไปวางระเบิดหน่อยนะเดี๋ยวมา ภูวนาถทำหน้าตาบิดเบี้ยวหลังจากกินกาแฟเข้าไปได้เพียงครึ่งแก้ว จึงขอตัวไปถ่ายหนัก ภูวนาถหายไปได้ครู่ใหญ่จนกระทั่งพวกเราทางนี้เตรียมอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงมีเสียงวิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาชนิดหน้าตาตื่น มาดูอะไรนี่เร็ว ภูวนาถชวนไปดูอะไร ติดตามได้ ในตอนหน้านะครับ สำหรับตอนนี้ขอลาก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ